ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูประเทศที่หน้าไม่อาย คนที่มึนที่สุดในโลกนะครับ เป็นประเทศที่อัปรีย์ เป็นประเทศที่โง่ที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่มีสมองคิดในโลกใบนี้ มีแค่ประเทศนี้ประเทศเดียวนะครับ ก็คือประเทศเขมรนะครับ ล่าสุดนะครับพี่น้องครับ บอยนะครับ ทุกคนอาจจะจำได้นะครับ บอยคนเขมรนะครับ ไอ้ปากบิดปากเบี้ยวนะครับ ไอ้ปากหมานะครับ ปากหนอนเจาะนะครับ ไอ้บอยนะครับ ล่าสุดครับทุกคนครับ ญาติของไอ้บอยนะครับ ไปลักลอบสินค้าของคนไทยนะครับ แบรนด์คนไทย ไม่ว่าจะของใช้อะไรต่างๆ ในบ้านเรือนเนาะ เป็นของใช้นะครับ เป็นขนม เป็นผงซักผ้าอะไรก็ตามแต่นะครับ นำจากประเทศไทยลักลอบนะครับ เอาของคนไทย แบรนด์ของคนไทยเนี่ย สินค้าของคนไทยเนี่ย ไปขายต่ออยู่ที่ประเทศเขมรนะครับ ไหนบักบอยมันบอกว่ามันไม่อยากได้ของคนไทย ไม่อยากเห็นคนไทย ไม่อยากเกลียดคนไทยนะครับ ไม่อยากกินของคนไทย ล่าสุดนะครับ ญาติของไอ้บอยนะครับ ผลิตของแบรนด์ไทย เอาสินค้าของคนไทยไปทำมาหากินที่ประเทศเขมรนะครับ ล่าสุดโดนจับนะครับ ตำรวจจับไปแล้วนะครับ งานนี้แหละไอ้บอยอับอายขายขี้หน้านะครับ พูดอะไรได้ นี่แหละเขาบอกว่า เวรกรรมมีจริงนะบอย จะบอกให้ พูดอะไรระวังปากไว้หน่อยนะ พูดอะไรก็ขอทำให้ได้อย่างที่พูดนะ แต่นี่บอยดูสิว่านี่อะไร ทำไมญาติบอยต้องเข้าไปอยู่ในคุกได้ ทำไมญาติบอยเอาของคนไทย เอาสินค้าของคนไทย ของต่างๆ ที่ของคนไทยเขาเป็นของคนไทยแล้วไปนำขายอยู่ที่ประเทศเขมรได้ยังไง ทำมาหากินของคนไทยได้ยังไง ไหนบอกว่าไม่อยากใช้ของคนไทย แล้วนี่มันคืออะไรบอย กราบสบายดี สวัสดีครับผม เมิดสุขุสุคนครับผม วันนี้อยู่กับวินบ่าวลาวคนเก่าคนเดิมพี่น้องครับ ล่าสุดวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูประเทศที่อัปรีย์ ประเทศที่หน้าไม่มีเลือดนะครับ ประเทศที่ไม่มีสมองคิดนะครับ แล้วก็คนนี้นะครับ เป็นอินฟลูดังในเขมรนะครับ ในตอนนี้ก็คือไอ้บอยนะครับ ไอ้หน้าไม่มีเลือดนะครับ ไอ้หน้าหนอ ไอ้หน้าหมานะครับ มันหน้ามึนนะครับ คนนี้ มันไม่มีหน้าอายนะครับ มันไม่มีความคิดนะครับ มันพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ล่าสุดโดนจับนะครับ ญาติไอ้บอย ไปเอาของคนไทย ไปเอาของประเทศไทยนะครับ นำสินค้าของคนไทยไปทำมาหากินอยู่ที่ประเทศเขมรนะครับ โอ้โห ไหนละบอย บอกแล้วไม่เชื่อ เห็นไหมบอย ประเทศเขมรมันไม่มีอะไร ประเทศกัมพูชามันไม่มีอะไรหรอกบอยนะ ถ้านั้นแล้วบอยต้องยอมรับความจริงหน่อยนะ จะทำอะไร เห็นไหมบอย ถ้าขาดของคนไทยไปนะ คนเขมรเนี่ยจะสักตาย จะบอกให้ ถ้าไม่ได้ใส่ของคนไทยนะ คนเขมรอดตายอย่างแน่นอนนะบอย เพราะว่าประเทศเขมรน่ะ มันผลิตอะไรไม่ได้ มันไม่มีเครื่องผลิต มันไม่มีโรงงาน มันเป็นประเทศที่อัปรีย์นะบอย ประเทศมึงอะ จะบอกให้ ทำอะไรก็ทำไม่ได้หรอกนะบอย นำสินค้ามาจากของคนไทย เกลียดคนไทย ทำศึกกับคนไทย แต่ที่ไหนได้ไปขโมยเอาแบรนด์ของคนไทยไปค้าขายที่ประเทศเขมร มีความคิดหรือเปล่าบอย ฮะ ถามจริงๆ นะบอย มีความคิดหรือเปล่า ฮะ มีสมองคิดบ้างไหม กินข้าวไหม กินข้าวหรือกินหญ้าบอย นะ พูดความจริงหน่อยนะ สมน้ำหน้านะทุกคน สมน้ำหน้าไอ้บอยนะ น่าจะเป็นบาปกรรมของไอ้บอย มันทำไว้กับพี่น้องคนไทยนะครับ มันสาปแช่งคนไทย มันรังเกียจคนไทย มันด่าคนไทยอย่างโน้นอย่างนี้ ล่าสุดเวรกรรมมีจริงนะครับ โดนจับ ญาติไอ้บอยโดนจับเรียบร้อยนะครับ ตำรวจบุกเข้าไปถึงโรงงานนะครับ บุกเข้าไปจับญาติไอ้บอยนะครับ สมน้ำหน้านะครับ สาธุนะครับ ขอให้ไม่ให้ออกจากคุก ขอให้ได้รับโทษอย่างสะสมที่ไอ้บอยมันทำไว้กับคนไทย กับพี่น้องชาวไทยนะครับ ให้มันคุ้มที่ไอ้บอยมันพูดไว้นะครับ ขอให้เวรกรรมตามสนองมันนะครับ ไอ้หน้าไม่มีเลือดนะครับ ไอ้บอยมันบอกไม่อยากใช้ของคนไทย ไม่อยากเห็นคนไทย ไม่อยากรู้จักคนไทย เกลียดคนไทย แล้วนี่อะไรบอย ทำไมเอาสินค้าของคนไทยไปทำมาหากิน บอยอธิบายมาสิบอย ไอ้หน้าอัปรีย์ ไอ้หน้าตัวเมียนะ ไอ้ตูดไก่ ไอ้ตูดไก่นะ ไอ้ปากหมา ไอ้หมาขี้เรื้อน พูดให้เต็มปากเลยครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดไอ้บอยนี่แหละครับ มันบอกว่ามันเกลียดคนไทย ไม่อยากเห็นสินค้าของคนไทย แต่วันนี้มันเอาของคนไทยไปทำมาหากินที่ประเทศมัน เพราะประเทศมันน่ะ มันผลิตเองไม่ได้ มันก็เลยเอาของคนไทย ขโมยเอาของคนไทยเนี่ย แอบลักลอบสินค้าคนไทยเนี่ย ไปส่งที่ประเทศมัน ทำมาหากิน ได้เงินมหาศาล นี่แหละ ของคนอื่นมันอยากได้ อยากมี มันทำเองไม่ได้ เพราะคนพวกนี้นะ มันไม่มีสมองคิด กินข้าวเปลืองข้าวสุกนะ คนแบบนี้มันควรกินหญ้า มันไม่ควรกินข้าวนะ ไอ้คนพวกลืมบุญคุณ เมื่อก่อนมันก็เป็นพ่อค้าขายผักในตลาดโรงเกลือนะ ทุกวันนี้มันก็ออกมาประจานคนไทย ออกมาว่าประเทศไทยอย่างโน้นอย่างนี้ ไอ้หัวสองหัว ไอ้นกสองหัว ไอ้หมา ไอ้หมาลอบกัดนะครับ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ฝากถึงไอ้บอยนะครับ ผมไม่ชอบไอ้บอยนะครับ มันบอกไม่อยากได้สินค้าของคนไทย แต่ที่ไหนได้ ญาติของมันลักลอบสินค้าของคนไทย สิ่งของคนไทย ไปค้าขายที่ประเทศเขมร ไปทำมาหากินประเทศเขมรได้นะครับ ไอ้หน้าไม่มีเลือด ประเทศที่อัปรีย์ ประเทศที่ไม่มีสมองคิด โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ทักทาย
ทุกคนครับ ไอ้บอยมันทำปากดีนะครับ ว่ามันไม่เอาสินค้าไทยนะครับ เรียกร้องให้แบนสินค้าไทยนะครับ ที่ไหนได้ครับ ญาติมันโดนจับครับทุกคนครับ ลักลอบนำสินค้าไทยเข้าประเทศกัมพูชานะครับ ทุกคนครับ ตามในคลิปเลยครับ ตัวมันออกมาเรียกร้องให้แบนสินค้าไทย ผมว่าน่าจะเป็นแผนของไอ้บอยนะครับ